สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ หนึ่ง คันนะครับ เป็นรุ่น สี่ ประตูสปอร์ตนะครับ เกียร์ออโต้ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งแบบคันนี้เลย ก็เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าด้วยโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งเนี่ยมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่นสปอร์ต มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ สำหรับด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษรฟอร์ดนะครับ สี two-tone สีดำขอบแดงนะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ ติดตั้งตัวครอบไฟหน้านะครับ ให้กับตัวรถนะครับ ซึ่งไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็น Multi แอล อี ดี แล้วนะครับ มาพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกมาพร้อมนะครับ จากโรงงานเป็นแบบลูกแก้วด้วยนะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านท้าด้านล่างด้านล่างของตัวรถเนี่ยฮะ ก็จะมีตัวห่วงลากจูงให้ สอง จุดเลยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ เผื่อกรณีที่ลูกค้าเอาไป adventure นะครับ เผื่อลากจูงนะครับ ก็มีห่วงลากจูงที่ยึดเก็บตัวรถนะฮะสองจุดเลยเพิ่มความ balance ในการลากจูงให้ด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ผมติดตั้งตัวซุ้มล้อนะครับ แบบเรียบนะครับ สี two-tone นะครับ เป็นสีดำนะฮะสีดำเงา ตัดกับตัวพื้นผิวของตัวรถสีเทาเนี่ยก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูหรูหราด้วย รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กนะครับ ของลายดอกไม้นะครับ ขนาดตัวยางและแม็กเนี่ย จะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวยางซูแม็กตัวนี้ก็เวลาใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีด้วย สำหรับด้านข้างคันอ่าสำหรับด้านข้างตัวรถคันนี้นะครับ ติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับ ก็ เลือกแบบเลือกลายได้เลยนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าต้องการทำเป็นแบบสีลวดลาย two-tone ที่ใกล้เคียงกับพื้นผิวรถก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ ติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ สีดำด้าน เพื่อป้องกันเล็บนะครับ หรือว่าสิ่งมีคมที่เราถือติดมากับมือนะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยจากการขีดข่วนได้นะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ติดตั้งกันสาดประตู เผื่อช่วงหน้าฝนหน้าร้อนนะครับ ก็ได้ใช้งาน ติดตั้งราวหลังคานะครับ เพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับ มีระบบปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วย สำหรับด้านท้ายกระบะนะครับ ผมมีติดตั้งตัว roll bar นะครับของ Outlander เป็น roll bar เหล็ก ยึดติดกับตัวรถนะครับ ก็แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับเผื่อคุณลูกค้าพลาดของทิ้งของได้เลย สำหรับด้านท้ายคันนี้นะครับ มีติดตั้งตัวบันไดหยิบสัมภาระจากท้ายกระบะนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจากโรงงานเลยนะครับ ก็มีประโยชน์กรณีที่ลูกค้าไม่ต้องเอ่อเดินมาวนมาถึงท้ายรถเพื่อหยิบสัมภาระด้วยนะครับ เราหยิบจากด้านข้างได้เลย สำหรับท้ายรถนะครับ ผมมีการเปลี่ยนกันชนนะครับ เป็นกันชนเหล็ก ให้กับคุณลูกค้า พร้อมห่วงลากจูงนะครับ สีแดงทรงโอเมก้า แล้วก็ตัวนี้ไฟถอยเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับ มีติดตัวครอบฝาท้ายคำว่า Ford นะครับ สีทูโทน ดำขอบแดง แล้วก็มีตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านท้ายให้ด้วยนะครับ ติดตั้งตัว ครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มมิติให้กับไฟท้าย ซึ่งไฟท้ายคันนี้เป็น แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับ สว่างนะครับ เห็นได้ชัดเจนจากระยะทางไกล มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับบริเวณฝาท้าย ตัวโลโก้นะครับ มีฝังกล้องนะฮะหรือซ่อนกล้อง ช่วยในการถอยอยู่ด้านใต้ของตัวโลโก้นะครับ ค่อนข้างเนียนเลยมิชิดนะครับ แล้วก็ภาพจะไปปรากฏที่จอกลางนะครับ เป็นภาพสี คันนี้ได้ โปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งแบบคันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญออกรถใช้เงินไม่เยอะด้วยไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ จบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูงสปอร์ตนะครับเกียร์ออโต้พร้อมชุดแต่งรอบคัน คุณลูกค้าท่านไหนสนใจแคมเปญพิเศษอะไรแบบนี้ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ